ดูนี่พวกมันจะเข้าลูกสองมาปะ
ขอขอเล่นนะครับพี่ลูกหนึ่งคนคนเยอะบอลเห็นคนเยอะ
ทำไมอ่ะอยากอยากติดอะไรหรือเปล่าอ่ะ
ไม่ไม่อยากเล่นปกตินี่แหละครับพี่เป็น airdrop ของ ประเทศอะครับพี่ของเมืองนี่เลย
ก็ไม่รู้ว่าถ้ามีปากเสียงถ้ามึงมึงมึงสวนมันก็โดนอ่ะแค่นั้นเอง
ไม่
มึงก็ต้องรู้นะว่าแกงมึงอยู่จุดจุดไหนของพวกมึงยังไม่มีแม้แต่ตัวเดียวอ่ะมึงยังซ่ากับพวกกูอ่ะ
ฮัลโหลครับพี่ลูกสองพวกผมขอได้ไหมพี่
ก็ลองดูมึงก็ลองดูดิ
ขอโทษครับ
มึงก็รู้ว่ากูเอาเงินพวกมึงไปสามสิบเอ็มอ่ะเดี๋ยวกูจะแว้งกัดมึงต่อด้วย เอาเรื่องกลับมาซื้ออะ
พี่ตอนครับพี่คือเซตพวกไอ้โกแดงมันออกไปแล้วเรายังไหวอยู่ใช่ไหมครับพี่
เออ เดี๋ยวไป อ่าหารับเพิ่มมาแล้วกัน
มันแล้วคือไอ้พวกเซตหาศพอ่ะคือเรามั่นใจอยู่แล้วใช่ปะ
เออ เดี๋ยวต้องต้องสอนใหม่อ่ะ เพราะว่ามันจับจุดเราได้
ได้ได้ได้ครับ
ช่วงนี้มึงก็ระวังนิดนึง
พี่เกตลองผมแนะนำลองใช้แบบมวยหูไหมครับที่เขาใช้เป็นมวยหูกันนะ เอาไว้ฟังอะครับฟังว่าศพอยู่ตรงไหนอะ
หรือมันเป็นงานอยู่มึงจะมาหาพูดหน้ากล้องดิ ไอ้เหี้ย ของแบบนี้กูวางแผนเซตให้พวกมึงแล้ว
โอเคครับพี่ เพราะเล่นกับ เอ็ม ดี แล้วถ้าเราโดนเอาศพออกเขาแบบ กักไกลมากเลยไงเราก็ต้องใช้วิธีนี้นะครับมาหาหาแบบไม่ใช้เซนส์มันไม่ได้ครับพี่
ก็ตามนั้นแหละ
โอเคได้ครับพี่
ตอนตอนไปตอนเราคุยเขาแก๊งต้องมี sense เกมนะแต่สู้ sense เกมเขาไม่ได้ sense เกมเขาดีกว่า
มวยหูคืออะไรวะ
พวก จี พี เอส จับจุดตอนตาย
เอ้ย
ตามหาศพ
มึงไปตามชิชิลินมาดิ ข้างหลังอะ
อุ้ย
ได้ได้ครับพี่ได้มึงไปเรียกซีดีนี้
ไอ้แก๊งแค่นั้นมันอยู่ให้กูกระทืบไปไอ้แก๊งแค่นั้นมันอยู่ให้กูกระทืบปะ
ครับ
เออโป้
โป้โป้เจนโป้เจน
นี่หน่อยครับ
ไม่อยู่ให้กูกระทืบไปไอ้แก๊งนั้นน่ะ
ว่าว่าไงพี่ต๊อด ว่าไงพี่แก๊สพี่
เฮ้ยใครขำอ้วนจริงฮัลโหล
อ้วนผม กวนตังให้มึงซีเคฟซีกระบุญแค่ไหนละ
ตัง
พี่เห็นค่าสายอยู่อ่ะพี่ตอนไหน
หนูชื่อซีรีเหล่าซือตือป้อยกาย
เราเราเล่นอาวุธอะไรเป็นบ้างอ่ะ
ไปเป็นแหลมป้าเป็นแหลมป้าแต่มันให้ดีหนูคนเดียว
หนูเหรอพี่
ใช่เราเล่นอะไรอาวุธอะไรเป็นบ้าง
หนูชอบเล่นไม้
ตีให้ตายบ้างอ่ะ
หนูมันมีค่าแค่เอาไว้ด่าเฉย
โอ้ยเฮียทำมึงไม่ทำประโยชน์อะไรเลยนี่หว่าแล้วมึงจะออกแก๊งไหมเนี่ย
หนูออกแล้วเดี๋ยวเขาก็เขียนหนูแล้ว
ผมผมว่าเอามันออกเลยก็ได้ครับ ตั้มตั้มว่าเอาออกเลยก็ได้นะครับพี่เกต
หนูหมดประโยชน์แล้ว
สามสิบเก้าคนลุมเขียนหรือเปล่า
พี่ต่อพี่ต่อตรงนั้นตรงนั้น
ก็ก็ก็ที่เราคุยกันไว้ไงพี่เกตพี่
พี่ไดมอนด์เฮดสวัสดีครับพี่
เอาแค่มาด่า
สวัสดีครับ
เฮ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ พี่ครับสวัสดีพี่
เอ้ยอยากอยากลั่นนะอยากลั่นนะอยากลั่นนะอยากลั่น
พี่เขือเลขอะไร
น้องอยากลั่นอะ
สบายดีไหมพี่
น้องน้องขอเยอะๆหน่อยดิขอขอขอเรียกมา
พี่พี่เกตอยู่ไหมพี่พี่เกตอยู่ไหมพี่
กินข้าวยังพี่กินข้าวยังกินข้าวยัง
พี่ครับพี่เกตอยู่ไหมพี่พี่เกตอยู่ไหมพี่โหลพี่
กินแล้ว
แล้วพี่เกตอยู่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่
แล้วพี่เกตอยู่ไหมเนี่ย
โหลพี่ขาเลขอะไรพี่ขาเลขอะไร
ขอกระชากหูมาตบทีเลย
พี่เขือเลขอะไรพี่
พี่เขือเลขอะไร
พี่เกตอยู่ไหมเนี่ย
เฮ้ยมึงก็ใจเย็นหน่อยเฮียเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เอ้ยใครยังไม่เสร็จยากันเปล่า
ไอ้เหี้ยมึง
เฮ้ยพี่กึ๊บ
ยืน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 งงตึกเลย
ใช่ครับพี่กึมครับ
เฮ้ย
พี่กึมครับ
พี่กึ๊บพี่กึ๊บสวัสดีพี่
เอาแต่งตัวล้อหล่อ
สวัสดีครับ
พี่เกตพี่เกตแต่งตัวล้อหล่อพี่เกตแต่งตัวล้อหล่อ
เอาไม่ไม่ใช่ครับไม่ไม่ได้รู้จักเขานะครับผมชื่อกึม
พี่กึ๊บปะครับ
ก็บอกพี่
อันนี้กี่กึ๊บครับเนี่ยหน้าขาวเชียว
โอ้ย
ไอเจมึงแต่งตามใครเนี่ยเจ
ไม่ได้
เอ้ยเอาเอ้ยคนละแก๊งคนละแก๊งไม่ได้ไปไกลๆกูดิคนละแก๊งเดี๋ยวเดี๋ยวมาเรียกสามสิบเอ็มแล้วมาตีอีกย้อนหลังอีก
เออไป
โคตรกลัวโคตรกลัวเลยอ่ะ
เดี๋ยวขอเล่นหาก่อน
เออลอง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 ดูดูว่าเขามาหรือเปล่า
ไอเจมึงแต่งตามใครเอามาให้
ดีมันเดินน้ำร้อนลวกนี่ลวก
โดนนะสี่สิบไปห้าเอ็มนะ
ขอโทษครับพี่เกตขอโทษ
อย่าอย่ามาต่อยผมนะครับพี่
ดีเจ
ขอโทษครับ
อย่าอย่ามาต่อยผมนะอย่ามาต่อยผมนะอย่ามาต่อยผมนะ
ไอ้ฟอร์ดไอ้ฟอร์ดไอ้ฟอร์ด
ฮัลโหลน้อง
สี่สิบไปห้า M สี่สิบไปห้า M อย่า
เจอเจอหน้าจัดรีบหนีเลยเฮียมันเป็นอะไรกับมึงวะไอ้จัด
เฮ้ย
กลัว
เฮ้ย
เฮ้ยใครมาเล่นลูกใครมาเล่นลูกสองใครมาเล่นลูกสองเดี๋ยวไปหน้าแลนด์แม่งเลยดีกว่า
เออขอขอเชิญ DMH กับ SMD หนะครับ
มีมีอะไรครับสภาพี่สอ
เต้นน้ำให้ดิ
อ๋อพอพอดีว่าได้ยินเออบัฟบัฟกันในระดับอะครับ
หัวเยี่ยมให้นี่ไม่ชอบ
อ่า เขาแล้วแต่เขาเลยครับเขาจะเอายังไงครับ
เฮ้ยพี่ใครเป็นไอ้เฮียเกตเนี่ยเฮ้ย
อีกอย่างอีกอย่างผมผมผมแค่ควักอาวุธเองนะครับพี่ยังยังไม่ได้แทงใครเลย
หัวทองใส่ผ้าพันคออากาศหนาวเหรอผมไม่ชอบอ่ะเอามาให้ดิ
รูปหล่อที่เธออวดอ่ะอาตมากำลังเดินไปสวดอภิธรรมให้เรานะ
พี่สอครับพี่สอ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 ครับ
ว่าว่าไงครับว่าไงว่าไง
ผมแค่ควักอาวุธเองนะครับพี่ยังยังไม่ได้แทงยังไม่ได้ออก
ห้าสิบใบห้าสิบใบห้าสิบใบ
อะไรเลย
มัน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 ต้องเออ
มันมันไม่ผิดกฎสภา
จริงๆอะครับ
มันเป็นกฎสภาครับ
มันใช่ครับใช่ใช่
ใช่
กูพร้อมลั่นจัดเลย
มันผิดกฎสภา
อยากให้เราเคลียร์กับ
มึงชอบแบบนี้กันเหรอ
อยากให้เราเคลียร์กับ DMH ด้วยครับ
เขาเขาไม่พอเขาไม่พอใจ
ปัญหาผมเห็นว่ามันมีมานานแล้วอ่ะก็คือเรา
ทำไมสภาหลายหัวจังครับทำไมสภาหลายหัวครับพูดพูดทีสามคน
อันนี้คือไม่ให้เกียรติสภาเหรอครับ
คือไม่ให้เกียรติสภาใช่ไหม
อ่าอ่าเออถ้าสอถ้าสอคุยกับเอ็มดีเสร็จมาคุย
มึงจะให้กูให้เกียรติมึงมึงตัดสินแต่ควายควายๆอ่ะกูจะให้เกียรติมึงไหม
สอสอสอเอ้ยสอไม่สอสอเข้ามามาคุยกับผมนะครับสอ
เฮ้ย
ได้ได้
ผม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 ขอฟังด้วยได้ไหมครับ
ไม่ไม่ได้ครับ ขอคุยกันคุยกับเขาส่วนตัวครับสอบอกเขาออกครับไปก่อนครับ
แย่เลยว่ะ
เฮ้ยให้เกียรติสภาหน่อยครับเฮ้ย
มาเดี๋ยวเปียกมานะ
คือจะพูดอย่างนี้ครับว่าเขาเล่น airdrop แล้วเขาไม่ใส่ชุดเกราะครับ แล้วเขาก็มาซ้อน airdrop เล่นๆด้วยครับ
สอนให้ดอก
งั้นเดี๋ยวผมว่า
เหมือนทาง
เคลียร์กันสัก
บัญชีแจ้งมา
เคลียร์กันสักร้อยใบไหมครับ
ขึ้นรถประมูลด้วยนะครับ
อะไร
SMD กับ DMH ร้อยใบไหมครับ
ผมผมงงว่าอยู่ดีๆก็มาพูดว่าเคลียร์กันร้อยใบ
ของของของผมไม่พร้อมมันดิ
ก็คือคุณไม่พร้อมอะครับ มันเป็นความผิดของคุณเหรอครับ
อะไรครับ อันนี้ผมสภาครับ
อ๋อโทษครับสภา
คือของผมมันไม่มีจริงอะครับ พอมีเดี๋ยวผมลั่นให้ครับ ได้ไหมครับ
คือต้องให้มันเคลียร์กันนะครับ เรื่องเก่าๆด้วยอะไร
ผมจ่ายไปตลอดนะสามสิบ M สิบ M ห้า M สิบ M อะเงินไปไหนหมดเหรอครับ อยากรู้
ไม่ได้ผ่านสภานะครับ ไม่ได้ผ่านสภา
ของก็มีตั้งเยอะเงินหายไปไหนเหรอครับ อยากรู้ว่ามาไถแต่เงินคนอื่นนะ
รู้อยู่รู้อยู่
เอาไปขาย
เฮ้ย
เฮ้ยพูดอะไรอะน้อง
เอาไปฟอก
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยตัวเดียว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 เย้เย้ก็หรอเดี๋ยวตัวเดียวตัวเดียว
ออกไป ออกไป ออกไป
ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย
ไอ้เหี้ยนี่ก็ยังไม่ไปอีกไอ้เหี้ยหน้าด้านน้อยไอ้เหี้ยโลไม่สัตว์เขาไล่แล้วยังไม่ไปอีกไอ้ควายโลเอ้ย
ฮัลโหลขอเสียงหน่อยดิขอขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลืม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 ใส่ลืมใส่ชุดเกราะไปเล่นหลานใหม่เฮียหมดหมดจัด
ช่วงนี้แสงดับช่วงนี้แสงดับมาเข้มเดมาเข้มเดมาเข้มเดหาแสงหน่อยหาแสงหน่อย
ไอ้เหี้ยนี่โคตรซวยอ่ะ ปิดหูอ่ะ ไอ้เหี้ยนี่โคตรซวยอ่ะปิดหูอ่ะ
เอาเอา
ไม้หนึ่งหนึ่งไหมหาไม้หนึ่งหนึ่งครับหาไม้หนึ่งหนึ่งไม่รู้ว่าใครกล้าเปล่า
เฮ้ยลีโอมเนี่ยทำตัวบักเข้ม
หาไม้หนึ่งหนึ่งครับมีใครกล้าเปล่า หาไม้หนึ่งหนึ่งไม่รู้ว่าใครกล้าหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้บอลไอ้บอลอย่าต่อยพี่แสงหน่อยเข้ามาแสงหน่อยเข้ามาแสงหน่อยเพื่อนเข้ามาแสงกันหน่อยเพื่อนเข้ามาแสงกันหน่อย
โอ้แสบตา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 
ผมสิบเอ็มนะเนี่ยพวกแกงแกง
ไอ้บอลมาต่อยทางเรียนทำไมทำร้ายผู้หญิง
ก็คุณจะเล่นเป็นไรเฮ้ยอย่าไปทำ
เฮ้ย
เฮ้ยเอามาให้เอ็มนะพี่ใครต่อยโดนผมเอามาให้เอ็มนะ
อย่าอย่าพี่เขืออย่า
ทำไมอ่ะ
พี่ใครต่อยโดนผมเอามาให้เอ็มนะพี่
ไม่ทำไมพี่ไม่เอาคืนจากมัน
มึงไปอาบน้ำดิกูเหม็นจัดเลย
ไม่ผมขอ
ไปดีกว่ากลัวกลัว
กลัวกลัวไอ้ครับกลัวไอ้ครับกลัว
ไอ้บัสมึงไปอาบน้ำดิกูอย่างเหม็นเลยเมื่อกี้
เข้าแถวดิเข้าแถวดิเข้าแถวดิ
เฮ้ยออกไปพวก
ตะกี้
คนออกไป
ไอ้เหี้ยตะกี้ตะกี้เหมือนกูอยู่ยุคประยุทธ์เลยอ่ะ
ยุคประยุทธ์ เฮ้ยอย่าไปถามไอ้ไอ้แจ็คเลยมันมันเขาไม่รู้เรื่องหรอกว่าเราเป็นอะไรกันอะเอาจริงนะเว้ยมันไม่ได้พูดแบบเอาหล่อนะเว้ยแต่เขาอะไม่รู้เรื่องหรอกจริงๆเขาก็คิดว่าเล่น story อะปกติอะถูกไหมมันมันจริงๆมันมันก็เป็นสตรีมเมอร์มันก็หาเล่นของมันอะแจ็คอะผมไม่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 ค่อยชอบอะไอ้ที่พิมพ์ที่แบบ
พี่โลบ้านนี้ครับพี่ไป
เด็ก
อันนั้นบ้านคนอื่นครับพี่
พี่จะต่อยโดนผมมาห้าห้า
เจเจครับเจคนเช็ค
อืม
เจบ้านพี่ขาดแค่
ไอ้เจมึงแต่งตัวตามใครน่ะ
ขยะคนเดียว
เอาจริงๆมันมันมันแทบจะไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะเว้ยเกี่ยวกับเราอะก่อนที่จะไปตีก่อนกับก่อนหน้าก่อนอะไร มันก็มีแก๊งของเขาก็มีแก๊งของเขาที่นู่นไม่ใช่เหรอ ถูกปะเขาไม่เราเขามาเล่นเฉยๆอะเหมือนเขามารู้มาเล่นอะไรอะ
ไหนอ่ะตามสั่งร้านไหน
อืมเอาลุงมาตีกับแจ็คหน่อยพี่ชายน่าจะสนุกผมว่า
พี่ครบอยู่นี่อ่ะพี่อยู่
เฮ้ยบ้านไอ้โหลบ้านเราขาดใครไอ้เจ
เฮ้ยอันนี้ใครนี่คนดูใครตอบถูกมีรางวัล
ขาดสายฟ้าครับพี่
ใช่ร้อง
บ้านบ้านไซขาดใครบ้างครับ
สายร้องโดนปรับไปเท่าไหร่แล้วอ่ะ
ครบครบบ้านไซครบบ้านไซพี่ต๊อด
เมื่อ เมื่อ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 วานนี้ airdrop บ้านใครวันวันนี้กับเมื่อวานนี้ใครไม่มาจ่ายด้วยนะคนละสองแสนอะ airdrop บ้านอะ
บ้านบ้านสำนักศักดิ์พี่ขาดใครบ้างครับ
บ้านกูครบบ้านกูครบ
พี่ฟ้าโดนไปเกือบสิบเอ็มแล้วมั้งน่ะ
อุ้ยพูดเกินน้อง
ไม่ได้เขาเขาเขาไม่ว่าง
ใครไม่จ่ายเมื่อวานเนี้ยสิบเอ้ยเมื่อวานเนี้ยสองสองแสนนะ
สามสามสิบแปดคนนะพี่เดี๋ยวเตรียมตัว
อุ้ยพร้อมจัด
เอ้ยจ่ายจ่ายจ่ายค่าปรับแล้วก็ไปไปธนาคารเลยพี่รวมตัว
ไม่ไปธนาคารแล้วค่อยไปจ่ายหน้าธนาคาร
อ่าใช่ใช่ไปไปเดี๋ยวไปธนาคาร
เมื่อวานนี้ใคร airdrop บ้านไม่ไม่อยู่สองแสนนะ
พี่ต๊อดมีที่งานไหมให้ผมทำไหม
ทำมาทำมาทำมา
ไป เตรียมตัวไปธนาคารนะ
พี่ปอพี่ไป
ได้ได้
ไปไปไปธนาคาร
พี่พี่เปาครับ
พี่ยกธนาคารพี่พี่ยกพี่
ยิ้มรถแรงหน่อยดิเคยยิ้มรถแรง
ไปดีกว่า
ผมก็แนะนำนายกไปครับเวลาเล่นลี่อ่ะอยากให้แบบมีบินอยู่บนหัวด้วยแล้วแบบเผื่อแบบดูอ่ะว่าว่าว่าแบบประมาณว่า การคนไหนเอาศพเข้าศพออกรู้ได้รู้จุดตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยผมก็เสนอไปอะไรอย่างเงี้ยพยายามดูไอ้การเอาศพเข้าศพออกมันมันแบบตรงไหมเขาเห็นไหมอะไรอย่างเงี้ย
ผมพี่ไซพี่ไซครับ
คลิปมาเลย
ผมผมเอาเพียนกับที่ชุบที่บ้านใหญ่ได้ไหม
หาคนจาก เอ็น ที อาร์ มาเข้าแก๊ง เอ็ม ดี จะดีกว่านะครับพี่ตอดมันถามว่าดีไหมมันก็ดีๆคนละอย่างเขาก็มีแก๊งไงเขาก็อยู่ เอ็น ที อาร์ เราก็ถ้าเขาจะมาเล่นแก๊งเราไหมก่อนถามก่อน น้องไปเอาตัวเขามาเขาก็มีแก๊งอยู่
ทำกับใคร
มามามันไม่มีใครทำครับมาทำมาทำด้วยกันก็ได้ครับ ตอนนี้มันก็ครบแล้วปะสล็อตวิไอวินออกเดี๋ยวก็หาคนดีๆเข้าเอาเอาอาจจะเป็นไอเกี้ยวเข้ามาเล่นด้วยก็ได้ เดี๋ยวเอาไอเกี้ยวแล้วก็ไอ เจ อาร์ เจ อาร์ มันก็อยากเข้ามาเล่น เจ อาร์ ฮิโรชิอะ
ขอบคุณครับ
หนูเรียกอะไรอ่ะ
หนูเลขหนึ่งหกหกครับ
อ่าถ้าหนูตอบถูกพี่มีคำถาม ถ้าหนูตอบถูก พี่มีเงินให้หนึ่งแสนบาท อ่าในใน FiveM อะครับ ใน FiveM เมืองสตาร์นะครับ ใครหล่อที่สุดครับ
เออเออพี่ชายชื่ออะไรอ่ะ
อ้าวเออ
เผื่อคำตอบมันจะง่ายขึ้น
อ่าลองลองพูดเลยครับ ลองพูดเลยครับ ที่เราเคยรู้จักหรือว่าเราเพื่อนเพื่อนเรารู้จักหรือว่าเราผ่านผ่านมาครับ ถ้ามีตอบถูกมีสองแสนครับ
จริงเหรอ
ใช่ครับ ตอนนี้เลย แก๊งอะไรที่หนูชอบอะครับ
แก๊งเสียไม่ได้อ่ะ ตรงนั้นน่ะ
อ๋อ
ตรงนั้นน่ะ
แล้ว แล้วในแก๊งเสียไม่ได้หนูชอบใครใครหล่อที่สุดในแก๊งเสียไม่ได้ครับ
เออตาโต๊ะตีอ่ะ
โอ้โหเลขอะไรครับ
น้องเลขหนึ่งหกหกครับ
โตเร็วๆนะครับ
โอ้ย
เราเจาะอยู่ ฮะอืมตาตอตีเฮียเรียกกูสักแก่เลย แม่งเรียกกูเป็นตาเลยไอ้เฮียเรียกกูแก่จัดเลยเฮีย เธอบอกฉันดี นานดันดี กูแก่จริงเหรอ ยืนเป็นบอยแบนด์อะอยากยืนเป็นบอยแบนด์หน่อยเฮ้ยเหมือนโมซาร์ท เดี๋ยวยืนเป็นบอยแบนด์หน่อยเฮีย เหมือนโมซาร์ท
โหลพี่ชาย
ว่าว่าไงครับเอ้ยก็ผิด
พี่ไปแหละพี่ไอ้รถคันนี้มันเท่าไหร่อ่ะ
อ่าสามล้านกว่าบาทครับ
อ๋อ
ซื้อไหมครับ
ผมจะไม่มีตังค์เลยพี่
เอ่อถ้าน้องตอบถูกพี่มีมีเงินให้หนึ่งแสนครับคำถามมีอยู่ว่า
ครับผม
อ่าแก๊งอะไรครับที่เลื้อนที่สุดครับใน FiveM
พูดตรงนี้จะดีเหรอพี่
มีรู้กันอยู่สองครับวิปเปอร์
ตอนนี้เหรอครับ
ใช่ครับ แก๊งไหน
นะพี่นู่นนะครับนู่นครับ
โอ้เลขอะไรครับ
เลขหนึ่งหกห้าเจ็ดครับ
เลขอะไรนะครับ
หนึ่งหกห้าเจ็ดครับพี่
อ่ะเอาไปฮะ
เฮ้ยเอาจริงเหรอพี่ชาย
ใช่ครับใช่ใช่
ขอบคุณมากครับ อันนี้พี่ชายชื่ออะไรเนี่ย
อ๋อชื่อชื่อตอนครับ
อ๋อสวัสดีครับพี่ต๊อด
สวัสดีครับ
ครับ
ไรอ่ะ
รู้เรื่อง